หลับแล้วข้าวโพด ข้าวเหนียวกำลังจะหลับ แมวสองตัว สองตัวนี้ที่โดนปล่อยยกกรงนะคะ อยู่กับแม่นงมาก็อาทิตย์กว่าแล้ว ยังมีอาการ ถ่ายเหลว ถ่ายบ่อย ยังไม่หายดีนะคะ ยังไม่หายดี แม่นงยังคงป้อนยา เช้าเย็น แต่พวกเขากินอาหารได้นะคะ กินอาหารกินนม แม่นงใช้อาหารเปียกผสมกับนมแพะให้เขากินอยู่นะคะ ตอนนี้ ไม่มีอ้วกนะคะ ไม่มีอ้วก แต่มีอาการถ่ายเหลว อยู่ หลับแล้วลูก นี่แม่นงใช้เสื้อแม่นงเองห่มให้เลยเพราะอากาศเอาเย็นๆข้าวโพดหลับไปแล้ว ข้าวโพดหลับไปแล้ว เหลือแต่ข้าวเหนียว เหนียวเอ้ย หลับเลยลูก หลับ มันหลับเลยลูก หลับเลย ไม่รู้ว่าเขาจะหายอาการจากอาการท้องเสียเมื่อไหร่ ขอให้หายไวๆนะลูกเนาะ จะได้เข้าไปนอนในมุ้งด้วยกัน ไอ้ข้าวโอ๊ตนอนในมุ้งแล้วล่ะตอนเนี้ย เพราะตัวนั้นแข็งแรงดี เหลือแต่สองตัวนี่แหละ ให้หายจากอาการท้องเสียก่อน ค่อยเข้าไปนอนด้วยกันในมุ้ง ถึงจะเนื้อตัวมีกลิ่นอึแม่นงก็หอมทุกวันนะคะ ในสองตัวเนี่ย หอมทุกวันทุกวัน หอมทุกวันแน่ไม่หลับเหรอลูก ข้าวเหนียวไม่หลับเหรอ หลับเหอะนะ หลับเลย หลับเลย แหม ไม่หลับ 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 มา เดี๋ยวมาดูห่มผ้า เดี๋ยวห่มผ้าให้หน่อยนะ อ่าน เอาห่มผ้า ห่มผ้า อ่านหน่อย เดี๋ยวห่มผ้าตัวนี้ให้หน่อย ให้ข้าวเหนียวก็ลูก หลับนะลูกหลับนะลูก กินยาแล้วลูก หลับเลยนะลูกนะ หลับเลยนะลูกนะ นี่ หลับเลยลูก นี่ล่ะ ไม่หลับเหรอลูก หัวมีตัวเอ็มด้วยนะเราเนี่ย นึ่ง อืด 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 <laughs> หลับลูก หลับ หลับ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มีให้ข้าวโพดแล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ข้าวโพดกับข้าวเหนียวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าวโอ๊ต ข้าวโพด แล้วก็ข้าวเหนียวนะคะ แมวเด็กตัวเล็ก ที่อยู่บ้านแม่นงตอนนี้นะคะ หลับแล้ว หลับปุ๋ยเลย ข้าวโพดหลับปุ๋ยเลย ข้าวโพด ข้าวเหนียวละหลับยัง หลับแล้ว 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 ผมผ้าจะดีเดี๋ยวไม่ต้องตื่นมัน ไม่ขอโทษ ขอโทษ ขยับผ้าเฉยๆลูก ไม่ต้องตื่น นอนนะลูก นอน นอน นอนนะลูกนะ นอนนะลูก เราก็นอนได้แล้วลูก ข้าวเหนียว นอนได้แล้วลูก นอนนะลูก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า